สวัสดีครับ FC สูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับ FC กันในคลิปนี้ผมได้นำหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 9 มกราคม 2569 ลงคลิปให้กับ FC ที่กำลังหาข้อมูลหวยลาวพัฒนาครับผมได้นำเลขสูตรที่ได้คำนวณและประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวและชุด 2 กลางให้กับ FC ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำวิธีการคิดคำนวณหาเลขเด่นนะครับหลัก พันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่4ตัว3ตัว2ตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 7 มกราคม 2569 กันก่อนครับผลการออกรางวัลที่ 1 0 0 7 6 5 3 0 0 7 6 5 3 เลขท้าย4ตัวครับ7653 7653 3ตัว653 653 253 53 2ร่าง7676นี่คืองวดล่าสุดนะครับวันที่ 7 มกราคมครับก็ต้องขออภัย FC นะครับงวดล่าสุดหลุดนะครับ2ตัวบน2ตัวล่างในชุด3ตัวนะครับมาดูในหลักพันหลักร้อยหลักสิบนะครับในงวดวันที่ 9 มกราคมครับ สูตรคำนวณผลแนะนำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยงวดล่าสุดครับคือ7653มาคำนวณในแต่ละหลักครับดูหลักพันครับหลักพันผลนำเลข7หลักพันงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นครับได้เลขจากสูตรที่คำนวณหลักพันไว้แล้วครับ4ตัวครับใน4ตัวมี3 4 8 9 3 4 8 9หลักร้อยครับนำเลข6หลักร้อยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่คำนวณหลักร้อยไว้4ตัวครับ4ตัวมี3 4 8 9 3 4 8 9หลัก10ครับนำเลข5หลัก10งวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นครับได้เลขจากสูตรที่คำนวณหลัก10ไว้แล้ว4ตัวครับ4ตัวมี2570 2570และหลักหน่วยครับนำเลข3หลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่คำนวณหลักหน่วยและ4ตัวครับใน4ตัวมี3 4 8 9 3 4 8 9นี่เป็นเลขเด่นนะครับประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 9 มกราคมนะครับมาดูการจับคู่ชุด2ตัวล่างและชุด2ตัวบนครับ ชุด2ตัวล่างครับผมนำหลักพัน4ตัวครับ3 4 8 9จับคู่หลักร้อย4ตัวครับ3 4 8 9จะได้ชุด2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ3วัน10จับลูกไป4ตัวครับได้3 3 3 4 3 8 3 9 4วางหลัก10จับคู่หลักไป4ตัวครับได้4 3 4 4 4 8 4 9 8วัน10จับลูกไป4ตัวครับได้8 3 8 4 8 8 8 9 9วัน10จับลูกไป4ตัวครับได้9 3 9 4 9 8 9 9ทั้งหมดในชุด2ตัว ล่างจับคู่ไว้ 16 ชุดครับในเป็นชุดตรงๆ 2 ตัวล่างนะครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนต่อครับในชุด 2 ตัวผมนำหลัก 14 ตัวครับ 2570 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับ 3 4 8 9 จะได้ชุด 2 ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ2วัน 10จับหลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 2 3 2 4 2 8 2 9 5วัน10จับหลักหน่วย 4 ตัวครับได้ 5 3 5 4 5 8 5 9 7วัน10จากลูกหน่วย 4 ตัวครับได้ 7 3 7 4 7 8 7 9 0วัน10จากลูกหน่วย 4 ตัวครับได้ 0 3 0 4 0 8 0 9 ทั้งหมดในชุด 2 ตัวจับคู่ไว้ 16 ชุดครับนี้เป็นชุดตรงๆ 2 ตัว มาลุ้นกันครับว่า2ตัว16 ชุดและ2ตาราง 16 ชุดจะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเด่นครับดูที่ชุด 2 ตัวล่างก่อนนะครับ ในชุด2ด้านตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 16 ชุดนะครับใน 16 ชุดนี้ผมจะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัด จาก 16 ชุดสรุปชุดเด่น 2 ตัวล่างได้ดังนี้ครับชุดเด่น2ล่างที่ตัดมาจาก 16 ชุดก็จะมี 4 4 4 8 9 4 9 8 4 ครับ 4 4 4 8 9 4 9 8 4 ชุดใน 4 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวล่างชุดตรงๆครับตัดมาจาก 16 ชุดมาลุ้นกันครับว่า 4 4 4 8 4 9 4 4 4 8 9 4 9 8 จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม 16 ชุดนี้ครับ FC ท่านนี้ถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่น 2 ตารางนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นที่ถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับมาดูการสรุปชุดเด่น2ตัวบนต่อครับในชุด2ตัวบนตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 16 ชุดใน 16 ชุดนี้ผมแนะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดจาก 16 ชุดสรุปชุดเด่น2ตัวบนได้ดังนี้ครับชุดเด่น2ตัวที่ตัดแล้วก็จะมี 2 4 2 9 7 4 7 9 4 2 4 2 9 7 4 และ 7 9 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวบนชุดตรงๆครับตัดมาจาก 16 ชุดมาลุ้นกันครับว่า 2 4 2 9 7 4 7 9 จะมาหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่ม 16 ชุดนี้ครับ FC ท่านในถ้าหากมีสูตรคำนวณ ได้เลขเด่น2ตัวบนนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับมาโดยชุด 3 ตัวบนครับชุด 3 ตัวผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยก่อนนะครับ หลักร้อยตามสูตรคำนวณ4ตัวครับ3 4 8 9 4 ตัวนี้ผมดึง 2 ตัวครับดึงเลข 4 ตัวหนึ่งครับดึงเลข 4 ตัวหนึ่งดึงเลข 8 ตัวหนึ่งวางหลักร้อยผมจะนำ4และ 8 2 ตัวมาจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุด2 4 2 9 7 4 7 9 จะได้ชุด 3 ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับชุด 3 ตัวบนครับที่สรุปจับคู่เด่นครับ4วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดได้4 2 4 4 2 9 4 7 4 4 7 9 8วางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น2 4ชุดได้8 2 4 8 2 9 8 7 4 และ 8 7 9 ทั้งหมดชุด 3 ตัวจับคู่ไว้ 8 ชุดนะครับนี่เป็นชุดตรงๆ 3 ตัวหวยลาวพัฒนา มาลุ้นกันว่า 8 ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่นะครับมาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูชุด 2 ตัวล่างก่อนนะครับในชุด2ตารางตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 16 ชุดสรุปชุดเด่น4กับ4เลยมี4 4 4 8 9 4 9 8 ชุดเน้นครับ เน้นไปที่ 94 ครับเน้นไปที่ 94 นะครับส่วนชุดรองครับรองที่ 98 ครับเน้น 94 รอง 98 นี่คือ 2 ตัวล่างครับและในชุด 2 ตัวบนนะครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 16 ชุดสรุปชุดเด่น 4 ครับ4เรามี 2 4 2 9 7 4 7 9 ชุดเน้นครับเน้นไปที่ 29 ครับเน้นไปที่ 29 ส่วนชุดรองครับรองไปที่ 79 ครับรอง 79 เน้น 29 รอง 79 นี้เป็นชุดเน้นรอง 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนา นะครับมาดูการสรุปชุดเน้นชุดรอง 3 ตัวต่อครับในชุด 3 ตัวตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 8 ชุดนะครับใน 8 ชุดนี้ชุดเน้น 2 3 ตัวบนครับเด่นที่สุดในวันที่ 4 29 ครับเน้น 4 29 ครับส่วนชุดรองครับรองไปที่ 879 ครับรอง 879 เน้น4 ต่อ 9 รอง 879 นี่คือ 3 ตัวหวยลาวพัฒนา มาลุ้นกันครับว่าชุดเน้นรอง 2 ตัวล่าง2ชุด 94 และ 98 2 และ 2 ชุดครับ 29 และ 79 3 ตัว 2 ชุดครับ 4 29 และ 879 จะมาหรือไม่นะครับนี่คือชุดสรุปนะครับเน้นรอง 2 ตัวล่าง 2 ตัวและ 3 ตัวบนครับมาดูชุด 4 ตัวต่อครับชุด 4 ตัวผมจะนำชุดเน้นรอง2ตัวล่าง2ชุดครับ 94 และ 98 จับคู่กับชุดเน้นรอง2มา2ชุดครับ 29 และ 79 จะได้ชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้นะครับ ชุด 4 ตัวครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้มี 9429 9479 9829 และ 9879 ทั้งหมด 4 ชุดครับนี่คือชุด 4 ตัวชุดตรงๆ 4 ชุดครับมาดูการสรุปชุดฟันธงกันต่อครับผมจะสรุปเลขท้าย 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวเลข2ตารางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 9 มกราคมให้กับ FC โลกเป็นแนวทางครับในชุด 4 ตัวครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้ 4 ชุดในชุด 4 ตัวทั้งหมด 4 ชุดนี้สรุปฟันธงชุด 4 ตัวครับเด่นที่สุดในวันที่ 9429 ครับ 9429 3 ตัวสรุปฟันธงวันที่ 429 429 2 ตัวสรุปฟันธงวันที่ 2929 2 ตัวสรุปฟันธงวันที่ 9494 นี้เป็นชุดสรุปฟันธง 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวและ 2 ตัวล่างนะครับมาดูชุดเรน2 ตัวบนล่างครับจากสูตรคำนวณจับคู่เด่น 2 ตัวมีเลยครับชุด 2 ตัวที่สรุปจับคู่เด่นไว้ก็จะมี 4 4 4 8 9 4 9 8 2 4 2 9 7 4 7 9 ทั้งหมด 8 ชุด ใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวมาได้ทั้ง 2 ตัวทั้ง 2 ตารางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 9 มกราคมนะครับนี่เป็นข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับที่ผมได้นำลงคลิปให้กับ FC ท่านที่ชอบหวยลาวพัฒนาดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยครับตัวเลขทุกตัวเลขครับที่ผมได้นำลงคลิปเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรที่ผมคำนวณหรือไม่ก็ต้องรอติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้ในงวดประจำวันที่ 9 มกราคมนะครับขอบคุณ FC สูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบในทางวิธีการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 9 มกราคม 2569 ลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับ FC ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปเลยครับ FC ท่านใดครับถ้าหากท่านโชคดีแล้วครับอยากให้กำลังใจแอดมินสำหรับการทำคลิปลงคลิปก็ตามที่ช่องทางนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็น2ช่องทางที่ FC ทุกท่านครับท่านใดถ้าโชคดีนะครับโชคดีแล้วอยากจะร่วมสนับสนุนในการทำคลิปลงคลิปให้กำลังใจแอดมินก็มาที่ช่องทางนี้ได้ครับขอบคุณ FC ทุกท่านเลยครับ ที่ได้ทำการสนับสนุนครับขอให้โชคดีกันทุกคนครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ